ก็เป็นชุดปฏิบัติการดับไฟป่ากรมฐานราบที่ 7 ครับก็ร่วมกับเจ้าหน้าที่อุทยานออบขานนะครับและยังมีผู้นำชุมชนมีประชาชนจิตอาสาเนี่ยช่วยกันเข้าไปดับไฟป่าบริเวณดอยห้วยหญ้าไทรตำบลน้ำแพร่ที่หางดงเชียงใหม่นะครับ คือเจ้าหน้าที่เขาได้รับแจ้งว่าพบจุดความร้อนในช่วงเย็นเมื่อวานครับซึ่งการเข้าไปดับไฟนี่ยากลำบากมากเลยเพราะว่าจุดที่เข้าไปเนี่ยเป็นภูเขาสูงและไฟเนี่ยลามขยายวงกว้างอย่างรวดเร็วนะครับนับว่าโชคดีนะฮะที่ไม่ได้ลามขึ้นภูเขาสูงมากและความยากของเมื่อคืนเนี่ย คือตอนไปตรวจเจอจุดความร้อนเนี่ยมันเย็นแล้วฮะ จะรอให้ถึงตอนเช้าเนี่ยไม่ได้เลย คือตอนเนี้ยทางเจ้าหน้าที่ชุดดับไฟป่าเนี่ยเจอเมื่อไหร่ต้องรีบเข้าไปดับนะฮะต่อให้จะพบค่ำ หรือกลางคืนแล้วก็ตามนี่ฮะมีเดินเข้าไปเนี่ยยังมีดวงอาทิตย์อยู่เลยยังมีแสงสว่างอยู่แต่ตอนเนี้ยนะฮะก็มืดแล้วนะครับ จากนโยบายของจังหวัดเชียงใหม่ที่ไม่ให้เกิดไฟป่าข้ามคืนนะฮะเพราะฉะนั้นเจ้าหน้าที่ต้องใช้เวลาดับไฟเมื่อคืนนี้นานกว่า 8 ชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายสามารถคุมไฟได้ตอนตี 3ครับท่านผู้ชม อุทยานแห่งชาติออบขานครับตั้งอยู่ในเขตพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าเสมิงและป่าแม่ขานแม่วางนะครับลักษณะภูมิประเทศในป่าเนี่ยเป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อนนะฮะครอบคลุม4อำเภอของเชียงใหม่คือแม่วางเสมิงสันป่าตองและหางดงพื้นที่กว้างใหญ่มากนะครับ236 ตารางกิโลเมตรป่าก็มีหลากหลายครับป่าเต็งรังป่าเบญจพรรณป่าดิบแล้งป่าดิบเขาและป่าสนเขานะครับซึ่งทุกพื้นที่สภาพคือแห้งแล้งจากอากาศที่ร้อนจัดนะครับ